เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox ครับผม เออจริงๆแล้วผมจะเล่น map อื่นนะวันนี้ แต่ว่าขออนุญาตเข้า map นี้มาเพื่อเฉลิมฉลองการจบอีเวนต์ก่อนนะครับ โอ้โห เดี๋ยวกราฟิกแป๊บหนึ่งครับ lag เกินเดี๋ยวก่อน โอเค น่าจะโอเคขึ้นครับ ผมเข้ามาในนี้เพื่อทำการเฉลิมฉลองการจบอีเวนต์นะครับผม ผลสรุปคือดังนี้ครับผม ตามตารางนี้เลยเนาะ Crimson Cat ครับ ได้ที่หนึ่งนะ มีคะแนนอยู่ทั้งสิ้น ห้า ห้าร้อย ห้าร้อยแปดสิบห้าล้านหกแสนนะครับ แต้ม ที่อันดับที่สอง Mighty Ninja ครับ ตีมาใกล้ๆกันเลยเนาะ สูสีกันมากนะครับ อยู่ที่ห้าแสน ไม่ใช่ดิ ห้าร้อยแปดสิบสามล้านสองแสนนะครับผม ทีมอันดับที่สาม Angry Canary นะครับผม คะแนนอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบสี่ล้านเก้าแสนนะครับ อันดับที่สี่ Pink Warrior ห้าร้อยยี่สิบล้านเก้าแสนนะครับ และอันดับที่ห้า Giant Feet อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบล้านหกแสนนะครับผม ก็อันดับเป็นตามนี้เนาะสำหรับใครที่อยู่ทีม เอ่อ Crimson Cat หรือว่าทีมสีแดงนะครับ ที่เป็นทีมที่ชนะเนี่ย หรือว่าสีอื่นได้ อันนี้ได้ด้วย อันนี้ไม่แน่ใจนะครับผม ก็อย่าลืมมารับของตรงนี้นะครับผม เป็น Grand Prize นะครับผม ซึ่งการที่จะเก็บได้ต้องมีแต้ม Silver ห้าร้อยห้าสิบ แต้มก่อนนะครับผม ถึงจะเก็บไอ้นี่ได้นะครับ ก็คือที่ผมใส่อยู่บนหัวตอนนี้นั่นเองนะครับ โอเค เรามาพูดจบอีเวนต์กันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหาจริงกันเลยดีกว่าครับ บ๊ายบาย โอเค ไม่ได้บ๊ายบายดิ ไป teleport ไปตรงนู้นกันครับผม โอเคครับ เมื่อกี้นี้แค่เข้าไปเยี่ยมอีเวนต์นะ อันนี้คือคอนเทนต์จริงๆที่ผมอยากจะทำนะครับ นั่นคือแบบ Be NPC or Die นั่นเอง แบบนี้ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเราจะต้องทำตัวให้เป็น NPC ให้เนียนที่สุดนะครับ ทำตัวยังไง อ่ะ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู คือมันจะแบ่งเป็นสองฝั่งครับ คือฝั่ง Criminal แล้วก็ฝั่ง Sheriff อ่ะ อย่างนี้ผมเป็น Sheriff นะครับ หน้าที่ของ Sheriff ก็คือ เราจะต้องตามหาผู้เล่นทุกคนให้เจอ และก็จัดการเขาซะ แต่ว่ามันไม่ง่ายนะครับ เพราะดูนี่สิฮะ คือทุกคนนะครับจะทำตัวเหมือนเป็น NPC หมดเลยนะครับผม เราจะต้องหาให้เจอว่าคนไหนคือผู้เล่นที่ปลอมตัวมานะครับ ก่อนที่เขาจะทำ quest เสร็จนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดเรายิงผิดคนเนี่ย เราก็จะเสียเลือด อ่ะ เวลาทำ quest นะครับ มันก็จะขึ้นแจ้งเตือน ว่ามีการทำ quest เกิดขึ้น อ่ะ เห็นแล้ว วิ่งอยู่ข้างหลังเมื่อกี้ ผู้เล่นเนี่ยวิ่งไม่ได้นะครับ ห้ามวิ่ง เอ็น พี ซี เพราะ เอ็น พี ซี จะไม่วิ่งนะครับ แต่ผมหาไม่เจอแหละ ไปไหนแล้วไม่รู้ อ่ะ นั่นแหละเพื่อน ทำดี อย่างนั้นนะครับ ยิงให้ตายให้หมด ตอนนี้เหลือสองคนฮะ เหลือผู้หญิงแล้วก็ชุดกราวเนาะ ถ้าเกิดใครโดนกำจัดไปแล้ว เราไม่ต้องมองเขาแล้วครับ มองแค่สองประเภทนี้ก็พอ ที่เหลืออยู่ อ่ะ จับตาดูครับ ถ้าเขาทำ quest เราขึ้นเนี่ย แสดงว่าเขาเป็น เอ็น พี ซี อ่ะ จับตาดู เมื่อกี้เขาทำ quest อยู่ อืม เหลือแค่ผู้ชายแล้วครับ ดูคนนี้สิ เอ้ย อย่าบอกนะ เออ นั่นแหละ เยี่ยม เพื่อนยิงจัดการไม่ได้ครับผม ตอนนี้คือผมสบายมาก คือไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เพื่อนแบก โอ้ อะไรวะ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ อันเมื่อกี้คือคร่าวๆเนาะ ของกติกา sheriff นะครับ ทีนี้เหลืออีกฝั่งหนึ่งที่เราจะต้องเล่นนะครับ ก็คือฝั่ง criminal นั่นเอง ฝั่ง criminal เนี่ย เราจะต้องเดินเนียนให้เหมือน เอ็น พี ซี มากที่สุดนะครับ แล้วก็ต้องทำ quest ให้หมดนะ อย่าให้ sheriff จับเราได้ครับ ว่าเราไม่ใช่ เอ็น พี ซี กติกาเกมนี้ง่ายๆครับผม ตรงนี้คือโหวตด่าน ซึ่งผมขอไม่โหวตแล้วกัน ด่านไหนก็มาเหอะ เฮ้ย โหวตดีกว่า เอา อ่ะ อันนี้ก็ได้ อันนี้ด่านนี้น่าจะกว้างอยู่ แบบนี้ที่ผมรู้จักได้เพราะว่า อีเวนต์ The Game นี่แหละครับ มันเข้าร่วมด้วย แล้วก็เล่นไปเมื่อวันก่อนผมนะฮะ โอเค เราได้เป็น criminal แล้วครับ นี่หน้าที่ของเราก็คือ ต้องเดินเนียนๆเป็น อ่ะ อ่ะ อย่างคนเนี้ยไม่เนียนนะครับ เบคอนตัวเนี้ยมันวิ่ง เอ็น พี ซี เราไม่วิ่งนะครับ เราเดินอย่างเดียว ไอ้เพื่อนนี่ก็เดินไม่รู้เลยเลย อาจจะเดินติดติด object นู่นนี่นั่นนะครับ เพื่อความเนียน อาจจะเดินเดินหยุดหยุดนะครับ อาจจะเดินตาม sheriff บ้างก็ดีนะครับผม จะได้ sheriff จะได้เห็นว่าเราไม่ได้กลัวเขานะครับ อ่ะ แล้วพยายาม และอย่าวิ่งครับ อย่าวิ่ง โอ้โห โดนไปสองคนแล้วอะโอ้โห quest ทำเสร็จไกลๆนี่อีก โอเค เราโบย เอ็น พี ซี ตัวนั้นเรียบร้อยครับ quest ต่อไปอยู่ข้างบน เราต้องขึ้นไปด้านบนนะครับ อ่ะ พอดีเลย มีเราอีกคนหนึ่งอยู่นู่น ตอนนี้เหลือแค่ผมกับอีหน้าตาแบบนี้นะครับ ที่ยังโดนจับไม่ได้ อ่ะ โอเค แอบลงมาเดินด้านล่างครับ เอ้ย ไม่ใช่เพื่อน ไม่ใช่ ไม่ใช่หนา ไม่ใช่หนา ตัวจริงอยู่นี่ ก็ยังไม่ใช่อยู่ดีหนาเพื่อน อ่า อยู่ จะแตกแล้วแหละ ยิงสักคนหนึ่งสิ ยิงอีกสักคนหนึ่งน่ะ รู้เรื่องเลย อ่ะ พยายามเดิน พยายามเดินแหลกๆนะครับ เฮ้ย ใครก็ได้มาตรงนี้นิดนึงดิ ขอ ขอโบยหน่อย โอ้ แย่แล้ว เหลือผมคนเดียว ตรงนี้ทำไงวะเนี่ย ใคร เอ้ย พี เค into สอง มาตรงนี้นิดนึง โอ้โห รู้จริงๆด้วย นี่ไง ไอเบคอนตัว ตัวนั้นน่ะ ไอผ้าคลุมเหลืองอ่ะ มันไม่เนียนเลยอ่ะ ไอตัว เดี๋ยวแป๊บนึง เดินหาก่อน อยู่ไหนวะ มีอยู่คนนึงอ่ะ เมื่อกี้ผ้าคลุมเหลืองอ่ะ วิ่งไม่สนเลยเลย เป็น NPC ห้ามวิ่งดิ เดินเฉยๆ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ อ่ะ นี่ไง มาแล้ว ไอตัวต้นเหตุ มานี่ เขาห้ามวิ่งอยู่เนาะ เขาห้ามวิ่ง เขาห้ามวิ่ง เออ วิ่งแล้วตาย อ่ะ ด่านนี้ดีกว่าครับ ด่านนี้เข้าร่วม อีเวนต์เดอะเกมด้วยนะ ก็คือไอ้ประภาคารอันนั้นเลยครับ ที่เป็นบ้านผมนะ ไอ้ ไอ้นั้นน่ะ นี่อีเวนต์คือมันจะให้เราวิ่งไปถึงหอประภาคารให้ก่อน ให้ถึงก่อนเพื่อนนะครับ แล้วคือเป็นด่านที่กว้างมาก นี่ด่านเนี้ย อ่า เป็น sheriff กันอีกรอบนะครับ ถ้าไอ้ผ้าคลุมเหลืองนั่นเป็น NPC นี่คือง่ายเลยครับ เพราะมันจะวิ่งไม่สนอะไรทั้งนั้น โอเค เราดูคนทำ quest กันครับ ทำ quest กันหน่อย ทำ quest กันหน่อย อย่าอู้งานเนาะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เร็วจังอ่ะ เฮ้ย มึงเหรอ อ้าว ไม่ใช่ เนี่ยครับ ยิงผิดก็จะเสียเลือดอย่างงี้ ไหนอ่ะ คนไหนอ่ะ เอ้า ไปอีกหนึ่ง เอ้ย นั่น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  นี่แน่ วิ่งต่อหน้าอย่างนี้ จะไม่รู้ได้ไง ไม่เนียนเนาะ วิ่งต่อหน้าอย่างนี้ เฮ้ย เอาอีกแล้ว อยู่ไหน อยู่ไหน ใครวิ่งแถวๆนี้ อ้าว ใคร โอ้โห นายหรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่มั้ง ไม่งั้นวิ่งแล้วล่ะ เฮ้ย อืม ใครคุมด้านบนไหมเนี่ย อ่ะ ไม่มีใครคุมด้านบนใช่ไหม เดี๋ยวคุมเอง ข้อความ Discord ครับ ไม่มีอะไร เดี๋ยวขอเปิดอันนี้ก่อน มีใครทำตัวไม่เนียนแถวนี้ไหม โอ้โห แล้วพอฉันขึ้นมาข้างบน แกก็ขึ้นตามมาเนี่ยนะ จะอยู่ชั้นไหนเอาดีๆ เฮ้ย เอานั่น เอาอีกแล้ว ทางนั้นมีใครไหม นั่นหรือเปล่า เอาไม่ใช่ เอ๊ะ หรือนี่ น่าจะไอ้นี่มากกว่า เอ้า นั่นไง <laughs> ตาย แล้วมันไปไหนอ่ะ คนน้อยก็อย่างนี้อ่ะทุกคน เนี่ย โอ้ อยู่ไหนกัน คือแม้แต่ตัวผู้เล่นเองก็ไม่รู้นะครับ อ่า เรียบร้อย เราแพ้ คือแม้แต่ตัวผู้เล่นก็ไม่รู้นะครับ ว่าใครเป็นผู้เล่นบ้างนะ จะเห็นแค่ NPC เดินไปเดินมาแค่นั้นครับผม ไม่มีใครรู้เลยว่าตัวจริงมันอยู่ไหน จบเกมแล้วก็ยังไม่รู้ อ่ะ เดี๋ยวเล่นอีกตาหนึ่งครับ แล้วเดี๋ยวปิดคลิปละ เออ รอดกันอยู่สองคน เออ คุกแล้วกันกว้างดีครับ ผมชอบ เนี่ย คนเหลือแค่เนี้ย เซิร์ฟหนึ่งจุไม่ได้เยอะมากนะครับผม ก็อยู่ ก็จุได้ประมาณนี้แหละ อยากเก็บเงินให้ได้ หกพัน อาจจะได้ซื้อไอ้ตำรวจนี่ ชอบครับ ชอบ ส่วนเราพูดถึงคลิปล่าสุดที่ลงช่องไปก่อนนะครับผม ก็คือ โอ้ รอบพิเศษ รัชเหรอ คืออีหยังวะ อ๋อ เวลาทำ task อ้าว เป็น sheriff อีกแล้ว คือมันจะต้องรีบทำ task ให้ไวๆนะครับ ถ้าเกิดทำ task ช้าเนี่ย มันจะขึ้นแจ้งเตือนนะ ได้เลย มา พวกอยู่ต้องรีบทำงานกันแล้ว จะมาอู้งานไม่ได้ คลิปล่าสุดที่ลงช่องไปอย่างคลิปดอเนี่ย คนชอบเยอะมากครับ ต้องขอบคุณมากๆเลย คือคลิปเนี่ยไปไวมาก เอ้ย ฮะ ฮะ ไหน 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 อยู่ไหน เมื่อกี้ใครทำตรงนี้ อ่ะ ไม่เห็นก็ยก ยกผลประโยชน์ให้แล้วกัน ไม่ใช่เพื่อน NPC มันจะทำ quest เสร็จแล้วยืนนิ่งแป๊บนึง อ่ะ ดูไอ้นี่ไว้ อ่ะ โอเค ไอ้นี่เป็น NPC ไอ้นี่อ่ะ เป็นหรือเปล่า อ่ะ ไม่ได้เป็น เอ๊ะ หรือเป็นว่า หรือเป็นว่า ทำไมเดินเร็วจังเลย เฮ้ย นั่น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  คนนี้เพื่อน นั่นแหละเพื่อน <laughs> ไม่ใช่เพื่อนดิ เราเอง เมื่อกี้คือสัญญาณของคนไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำ quest นะครับ มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนแบบเมื่อกี้ เอาอีกแล้ว ใครมาซ่อมอีก ใครมาซ่อมอีก ไปครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย เฮ้ย นี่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  เฮ้ย แกเป็น แกเป็นใช่ไหม อ้าว ไม่ใช่เหรอ ใครวะ อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย เอ้า ซ่อมอีกแล้ว เข้าท่อไปใช่ไหมเนี่ย แย่แล้ว แย่แล้ว อุ้ย เอ้า เพื่อนไม่ อยู่ไหนวะ มันทำ quest กันเร็วจังเลย หาไม่เจอเลย เออ เฮ้ย แกหรือเปล่า แกหรือเปล่า เฮ้ย โอ้ เอ้า โอ้ย โดนจนได้ อ่ะ โอเค ก็นั่นแหละครับ แบบนี้ เป็นแบบที่สนุกนะ ผมชอบแบบนี้นะครับผม อาจจะมี อี พี สอง เร็วๆนี้ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงแล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย